เล่น map ผีอย่างนี้ต้องซื้อไฟฉายซะหน่อยละ เอ้า Robux เหลือแค่นี้ อย่างนี้ต้องเติมร้าน FDZ Shop นะครับผม ร้านรับเติม Robux และกด game pass map ต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะ ลองเข้าไปดูสิครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ได้ไฟฉายมาแล้ว ไม่ค่อยสว่างเลย เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Fighter Simulator นะครับผม เดี๋ยวคลิปในวันนี้เนี่ย เราจะพามาดูกันนะครับผมเกี่ยวกับโหมดใหม่นะฮะหรือว่าทางด้านของโหมด Defense นั่นเองนะครับจริงๆโหมด Defense เนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับผมก็คืออยู่ในทางด้านของคลิปอัปเดตเลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมทำแยกออกมานะสำหรับคนที่อาจจะงงอยู่นะครับผมโอเคก็สำหรับวิธีการเล่นโหมด Defense นะครับผมผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีทางด้านของโทเค็นก่อนนะคุณผู้ชมโทเค็นอันนี้เลยนะครับ นี่นะฮะให้เราเดินมาที่สถานที่ที่เป็นอย่างนี้นะครับผมสามารถดูได้จากใน map เลยนะว่าตรงไหนมีบ้างนะครับผมมีโลโก้อย่างนี้นะครับผมเห็นไหม นี่นะฮะ โอเคก็ให้เราเดินมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะขึ้นบอกว่าเนี่ยนะฮะเราจะต้องใช้โทเค็นเนี่ย1อันนะครับผม Defense Token 1อันนะแล้วทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะครับผมให้เราเนี่ยวาร์ปไปที่ Trial Shop นะครับผมหรือว่าด่านแรกเลยนะครับ นี่นะฮะก็ให้เราวาร์ปมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมมาที่ร้านค้าไทโอนะ โอเคพอเรากดดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีทางด้านของ Defense Token เนี่ยขายอยู่เห็นไหม ในราคาเนี่ย500นะครับผม500เพชรนะก็ให้ซื้อมานะครับผมหลังจากเราซื้อเรียบร้อยแล้วให้เราเนี่ยเดินมาที่สถานที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดตรงนี้เลยนะครับผมกด yes ไปเลยนะบอกก่อนว่าเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีชื่อเราเนี่ยประกาศขึ้นในเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยลงได้นะครับโอเคกดจอยไปนะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของที่ได้รับในด่านนี้กันนะครับผมสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเมื่อ เราเล่นด่านนี้นะครับผมหรือโหมดนี้เนี่ยก็คือทางด้านของโทเค็นอันนี้นะครับผม เป็นดาว3ดวงนี่นะฮะ ถามว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมสำหรับโทเค็นอันนี้เนี่ยไว้ใช้ในการเปิดตู้นะครับผมแบบว่าทีเดียวเต็มเลยนะครับผมคือการเปิดตู้ทีเดียวเต็มเนี่ยเราจะต้องมีโทเค็นอันนี้นะครับผมตามจำนวนที่มันบอกเนาะแล้วก็เงินตามจำนวนที่บอกเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเปิดตู้ด่านใหม่อาจจะใช้สัก30ล้านนะครับผมแล้วก็เงินอีก80 ทีอย่างนี้นะครับผมก็เพราะฉะนั้นโทเค็นนี้เนี่ยจำเป็นสำหรับการเปิดตู้นะครับผมโอเควิธีการหาก็คือให้เราเนี่ยฆ่าเจ้าพวกตัวนี้นะครับผมที่เดินมาเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะได้หลายล้านอยู่นะเห็นไหมตัวหนึ่งก็ได้หลายล้านเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าตอน ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะได้เยอะกว่าการเล่นคนเดียวด้วยนะเหมือนจะยิ่งลงเยอะเนี่ยยิ่งได้เยอะนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้องแบ่งกับเพื่อนตีนะเนื่องจาก มันไม่แชร์กันนะสำหรับตัวโทเค็นนะครับแล้วก็เรื่องของ wave เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีตอนนี้10 wave นะครับผมเรื่องของ wave เนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนของคนด้วยนะอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการเล่นโหมดนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมก็คือให้เราเนี่ย ฆ่าทางด้านของศัตรูเนี่ยให้ทันนะครับผมก่อนที่จะมาทำลายคริสตัลดาวตรงนี้นะครับโอเคก็อย่างที่เห็นเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยแล้วทางด้านของ DPC น้อยเนี่ยอาจจะลำบากเรื่องการนิดนึงเนาะนะฮะตามที่เห็นเลยนะครับผมอันนี้ผมก็รอตัวละครออกทางด้านของตู้ฟาร์มเวลเหมือนกันนะถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้ฟาร์มสบายขึ้นมากนะครับผมประมาณนี้แล้วกันอีก wave หนึ่งผมไม่น่าไหวนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปก่อนนะครับผมเรามาดูกันว่าทางด้านของโทเค็นเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปตอนที่อยู่ในด่านนะครับก็คือทางด้านของโทเค็นเนี่ยเอามาใช้ในการเปิดตู้ทางด้านของอะไรก็ได้นะครับผมอย่างเช่นผมอยากได้ตู้ใหม่อย่างเงี้ยนะครับผมกดตัว R นะครับผมหรือคลิกก็ได้นะมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับผมจะระบุจำนวนโทเค็นที่ต้องใช้นะครับผมแล้วก็จำนวนเงินที่ต้องใช้ด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเราเนี่ยจะเปิดได้อีกกี่ช่องนะครับแล้วก็เรื่องของทางด้านของตัวด่านเนี่ยคุณผู้ชมอยากเห็นไหมว่ามันมีหลายด่านนะครับผมทางด้านของโหมด Defense นะครับคืออันนี้เนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะว่าถ้าเราลงด่านอื่นเนี่ยมอนมันจะเป็นของด่านนั้นไหมและจะง่ายไหมหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมถ้าผมรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยนะคุณผู้ชมสำหรับตัว ทางด้านของด่านอื่นเนาะ โอเคโดยรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับผมก็ขาดน่าจะอันเมื่อกี้นี่แหละนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมขอเนี่ยจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันคุณผู้ชมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับ